ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องจ้าเมื่อนี้ยายนวลสิมาพาผัดกระเจี๊ยบค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบเขียวหรือกระเจี๊ยบมอญค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะขั้นตอนแรกยายนวลก็เอากระเจี๊ยบ มาหั่นแล้วก็ลงไปแช่น้ำค่ะพี่น้อง ยายนวลก็บ่เคยกินคือกันหรอกค่ะ แบบผัดเนี่ยแต่ว่ากินสดเฮ็ดหนึ่งเนี่ยยายนวลเคยกินอยู่ค่ะ มาค่ะยายนวลสิพาเฮ็ดค่ะ จากนั้นยายนวลก็สิแช่แบบนี้จ้า ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวยายนวลพาไปผัดนะพี่น้องเนาะตอนแรกค่ะแม่ ยายนวลก็สิใส่น้ำมันงาค่ะพี่น้อง ยายนวลใส่น้ำมันงาแทนน้ำมันพืชค่ะพี่น้อง หลังจากนั้น ยายนวลก็จะกระเทียมลงผัดค่ะพี่น้อง ลงก็หอมค่ะ ยายนวลสิใส่น้ำมันงาแทนน้ำมันพืชค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยายนวลก็สิ คุมน้ำมันคุมไขมันหน่อยนึงค่ะพี่น้อง อันใดหลีกได้ยายนวลก็สิหลีกค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม หลังจากนั้นก็เอาหมูลงเลยค่ะบ่เฮ็ดหลายพี่น้องใส่หมูแค่นี้ก็พอ บ่ได้มักหมูปานใด ส่วนมากก็จะเน้นผักค่ะ ผัดหมูให้หอมค่ะ ตามด้วยพริกที่หั่นไว้ค่ะ หลังจากนั้น ใส่ซอสค่ะพี่น้อง ใส่ซอสแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ นิดหน่อยใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ ตามด้วยน้ำตาล หน่อยนึงค่ะ รสดีหน่อยนึงจ้า หลังจากนั้น เราก็ใส่พระเอกของเรื่องเลยค่ะ กระเจี๊ยบล้างไว้เรียบร้อยแล้วยายนวลก็สิเอาลงเลยค่ะ เราก็จะมีเมือกอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าประโยชน์ เยอะแยะเลยค่ะ นี่สิเหยาะน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้อง มันจะได้คลุกคลิกค่ะ หลังจากที่เราเอากระเจี๊ยบใส่เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนมันสุกค่ะพี่น้องจนกระเจี๊ยบสุกหลังจากนั้นเราก็มาซิมเบิ่งว่า รสชาติมันเป็นจั่งใดยายนวลบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเพราะว่า มันเค็มอยู่แล้วในกระ ซอสน่ะยายนวลเลยบ่ใส่ค่ะผู้ใดมักเค็มมักจางเติมมาเลยค่ะ ซิมเบิ่งรสชาติค่ะ พอดีค่ะ ยายนวลก็สิปิดเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่แหละค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากลองไปเฮ็ดคือยายนวลก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเขามีประโยชน์หลายอยู่แล้ว กระเจี๊ยบมีไฟเบอร์พร้อม เมือกส่วนที่เป็นเหนียวๆน่ะ รักษาไอ้แผลในลำไส้ รักษาโรคกระเพาะก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาสิซอยกวาดล้างลำไส้ให้เฮาให้สะอาด ที่สำคัญมีวิตามินซีพร้อมค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบเขียวหรือกระเจี๊ยบม่อนค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูดีๆที่ยายนวลนำมาแนะนำค่ะ ของดีๆที่ยายนวลนำมาแนะนำค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดจะไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะ ยายนวลขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งยายนวล คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ยายนวลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนวลแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวล พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ